โอเคฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ผมในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะแล้วก็กลับมาสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดนะฮะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 11 กันแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จากคลิปที่แล้วนะฮะผมก็บอกไว้แล้วใช่ไหมฮะก็คลิปที่แล้วเราไปฆ่ามังกรกันใช่ไหมฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็สัญญาว่าเดี๋ยวเราก็จะไปฆ่า Wither กันต่อฮะ <laughs> ก็สำหรับวิธีการฆ่า Wither วันนี้นะผมไม่ได้กะจะไปบวกกับมันซึ่งหน้านะก็ วิธีการฆ่าของผมนะเดี๋ยวเราจะไปฆ่ามันแบบวิธีที่ง่ายมากนะโดยที่เราไม่ ต้องทำอะไรเลยนะฮะ <laughs> ที่เราจะไปฆ่า Wither กันในวันนี้นะฮะเราก็จะไปเอา Nether Star นะฮะแล้วก็มาทำเป็น full beacon ใช่ไหมฮะซึ่ง full beacon มันก็ต้องใช้บล็อกแร่ใช่ไหมฮะผมก็เตรียมเผาเหล็กไว้นะฮะฟาร์มเหล็กไว้นะฮะไว้ทำเป็นฐาน full beacon นั่นแหละฮะ ผมจำได้ว่ามันก็ใช้ block of iron นะครับเป็น stack เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้เราเผามาได้เท่าไหร่ คือจริงๆนะผมไม่ได้หวงเหล็กเลยนะท่านผู้ชมคือเหล็กเราเยอะมากเลยเนี่ย <laughs> คือผมไปเหมืองแถวบ้านเรานะ ก็อย่างที่ผมเคยบอกก่อนหน้านี้นะว่าส่วนใหญ่เหมืองแถวบ้านคือผมลงมาหมดแล้วนะ <laughs> ผมว่าผมเผาแร่ไว้สักประมาณนี้ก่อนละกันฮะ โอเคฮะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าบล็อกเราก็ประมาณนี้นะสำหรับ block of iron เดี๋ยวเราไป <laughs> หาเตรียมอุปกรณ์นะฮะไปยังซึ่งตอนนี้ผมลืมบอกนะว่าตอนนี้เรายังไม่มีหัว Wither เลย <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปหาหัว Wither ก่อนนะซึ่งการไปหาหัว Wither ก็แนะนำนะว่าควรมีดาบสัก looting ติดไว้หน่อยนะฮะก็จะได้หาง่ายๆนะมันจะหัว Wither นะฮะมันจะได้ drop ง่ายๆ เดี๋ยวก่อนไปนะเดี๋ยวผมขอทำ ปรุงยากันไฟก่อนนะซึ่งเราต้องไปที่ปราสาท Nether ใช่ไหมเราต้องไปเจอกับไอ Blaze Rod นั่นอยู่แล้วฮะก็ โอเคเดี๋ยวใส่อันนี้แล้วก็มันต้อง Nether wart ก่อนใช่ไหม โอเคฮะแล้วก็ต่อไปก็ต้องใช้แมกมาด้วยนะฮะ slime magma slime เอ้ย magma cream เหรอ <laughs> มันอ่านว่า magma cream เหรอซึ่งก่อนหน้านี้ผมอ่าน magma slime ตลอดเลย <laughs> โอเค แล้วก็ เอาไปแค่นิดเดียวก็น่าจะพอนะซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะหายากอะไรขนาดนั้นโอเคแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ redstone นะฮะ มันก็จะได้ใช้งานได้นานขึ้นกว่าเดิมโอเคฮะคิดว่าตอนนี้ยาปรุงไฟเราน่าจะได้แล้วนะ นี่ฮะโอ้โหมันใช้ได้8นาทีเลยนะ <laughs> ผมปรุงเยอะเกินไปไหมเนี่ย โอเคคิดว่าประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วสำหรับไป ล่าหัว Wither ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไป ที่ Nether เฮ้ยผมแป๊บหนึ่งนะ ผมคิดว่าเราเอาท็อตไปหน่อยน่าจะดีเหมือนกันโอเคฮะท่านผู้ชมซึ่งผม ไอตอนที่เราไปสำรวจ ก่อนหน้านี้คือผมก็ <laughs> ปักท็อตไปเยอะแล้วอะที่ปราสาท Nether ผมไม่แน่ใจว่า มันไอ Wither มันจะเกิดที่เราอยู่ไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยมาอีกแล้ว หู <laughs> ไปไปไปฮะเราคลิปนี้เรามาแค่เอาหัว Wither ฮะ เอ้ไม่ใช่ดิภารกิจเราตอนนี้มาเอาแค่หัว Wither ฮะ โอเคปราสาท Nether เราอยู่แถวนั้นฮะโอ้ทำไมผมต้องมาเจอแต่ไอเบดด้วยอ่ะ เราไม่ได้ไปจะมายุ่งกับมันเรามาหา Wither ไม่ได้เอาบล็อกติดไม้ติดมือมาเลยฮะอย่างนี้เวลาปีนนี่ทำไงเอามาใช้ไม้ไปก่อนใช่ไหมเนี่ยผมปักท็อตเต็มไปหมดเลยอย่างนี้มันจะเกิดให้เราไหมเนี่ย โอเคเอาท็อตออก <laughs> เอาท็อตออกหน่อย ซึ่งมันต้องมืดๆฮะ Wither มันถึงจะเกิด คือมาหา Wither ทำไมเจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชมเจอ Wither อีกตัวหนึ่งแล้ว คือแบบอยากให้แบบมากันเยอะๆได้หัวปะไม่ได้หรอกคงไม่ได้ง่ายๆหรอก โห ปรุงยากันไฟมานี่ผมเดินชิวเลยฮะ โอ้โหท่านผู้ชมข้างหน้ามีอยู่ฮะ Wither โหโหแต่นี่มาไงผมงงเหมือนกัน <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห ได้ไหมฮะสักหัว ไม่ได้เลยฮะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ได้เลยไม่ได้หัว Wither เลยอ่ะ หูหูสองตัวเลย เป็นไงสักหัวหนึ่งไหมอุ้ยอุ้ย อุ้ยเยอะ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  เยอะ เยอะโอ้โหข้างหลังโอ้โหเป็นฝูงเดี๋ยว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  มากันอย่างนี้เลย โหต้องตั้งหลักก่อนฮะ โอเคฮะมาเช็คกันดูฮะ โหไปคิดท่านผู้ชมเป็นฝูงแต่ผมไม่ได้สักหัวเลยอะคิดดูดิ นี่ดาบอะไรดาบ looting โหท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมคิวไป ได้มาสองหัวเลยฮะท่านผู้ชม คือบทจะได้คือมันก็มาอย่างนี้เลยอะ <laughs> แล้วคือผมไม่รู้ไงว่าอยู่ดีๆมันก็ได้เลย โอเคนี่อีกสองตัวอุ้ยหูยมันเดินไวมากหูหูหู โอ้ยอยากได้อะ คือแบบอยากรีบไปแล้วอะ <laughs> คืออยู่ในนี้คือนานมากยากันไฟคือจะหมดอยู่แล้วอะเหลือแค่ขวดเดียวอะ โอเคฮะท่านผู้ชมยากันไฟเราขวดสุดท้ายแล้ว เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเราได้หัวหนึ่งแล้ว โอเค ครบ3แล้วฮะท่านผู้ชม โอ้โหโอเคฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า <laughs> 3หัวแล้วฮะโอเคครบละ ดูอะไรที่ผมต้องมาเจอดิ ยากันไฟเราเหลือแค่3นาทีเองฮะ โอเค แล้วขวดที่3นะผมใช้ครบทั้งหมด3ขวดแล้วนะ <laughs> คือแบบมันต้อนรับเราแบบอบอุ่นมากฮะท่านผู้ชมต้อนรับกลับบ้านโอ้โหโอ้โหกี่ตัวโอ้โห โอ้โห ต้อนรับแบบอบอุ่นฮะ <laughs> ประชดนะ เฮ้ยท่านผู้ชมเราได้หัว Wither กลับมา4หัวเลยเหรอ เราไปได้มากลางทางใช่ไหมไออีกหัวหนึ่งน่ะดูที่ผมไปอยู่ใน Nether ดิฮะ ดูที่ผมไปเดินวนในปราสาท Nether ฮะโอ้โหได้กระดูกมานี่แบบจริงๆผมโยนทิ้งไปก่อนหน้านี้อีกนะ แล้วก็ blaze rod ฮะเราได้กันมาเป็น stack เลยนะ <laughs> ฮะผมต้องไปเดินวนหาหัว Wither อยู่ในนั้นโอ้โหแล้วคือแบบไม่เจอสักทีฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปที่เราต้องไปที่ The End กันอีกใช่ไหมเนี่ย โอเคฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์นะที่จะไปสู้กับ Wither นะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็อุปกรณ์ที่เราใช้ก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะมีแค่ obsidian แล้วก็ soul sand แล้วก็หัว Wither นะฮะแล้วก็ดอกทานตะวันฮะหลายคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าดอกทานตะวันเอาไปทำอะไรฮะก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาดอกทานตะวันไปฆ่า Wither ฮะแต่ว่าเรานะฮะ จะเอาไปใช้นะสำหรับในการดูทิศนะฮะว่ามันเป็นทิศไหนทิศไหนนะซึ่งเราต้องดูด้วยฮะโอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องไป มันไปทางไหนนะ <laughs> พิกัดประมาณ-900นะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ปะผมเองก็ยังไม่ได้ไปทำทางดีๆเลยนะสำหรับทางไป The End <laughs> ฮะยังไม่ได้ทำเลยแล้วก็วิ่งไปตามพิกัดแหละฮะโอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาม้าขี่กลางทางด้วยนะ ผมเอาอานม้ามาเตรียมไว้อยู่ฮะท่านผู้ชมเรามาเจอหมู่บ้าน NPC แล้วฮะ ก็เป็นทางเดิมนั่นแหละฮะ ท่านผู้ชมเรามาเจอม้าละ ม้าตัวนี้มันวิ่งได้ไหมเนี่ย โอ้ม้าตัวนี้มันช้าฮะท่านผู้ชมไม่เอาดีกว่าฮะเสียเวลา มาถึงไอ้ดินแดนหิมะนี่แหละฮะ พิกัดมันประมาณ800เกือบ900อะฮะประมาณนี้ แล้วก็เป็นหมู่บ้าน NPC ฮะก็น่าจะหาได้ไม่ยาก โอเคฮะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะหมู่บ้านไอ้ที่เราเคยมากันก่อนหน้านี้ฮะ โอเคฮะต่อไปแล้วก็ รูใช่ไหมฮะรู นี่ฮะท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้โห ลงมาแบบโหดมาก รองเท้าเรา Feather Falling ครับผมเลยไม่ค่อยจะตกใจอะไรเท่าไหร่ <laughs> โอเคฮะต่อไปก็รูนี้ใช่ไหมฮะ ซอมบี้มันตามมาดีตามมาดี <laughs> โอเคฮะก็ไปกันเลยฮะ รอบนี้ผมเอาถังน้ำมาอยู่ฮะรอบนี้ <laughs> เราต้องไปณจุดที่เป็น bedrock อะฮะไอตรงที่เรา warp กลับบ้านอะ โหนี่ไง EXP ตอนนั้นมามันไม่เห็นอะ โอเคฮะก็วิธี ที่เราจะทำฮะเดี๋ยวผมก็จะขุดตรงนี้นะฮะ ให้มันเป็นรอบๆตรงเนี้ยฮะ ผมอธิบายไม่ถูกฮะก็ถ้าเกิดใครอยากทำตามก็ลองทำตามเลยนะฮะ ก็ขุดให้มันเป็นขุดรอบๆ bedrock ตรงเนี้ยฮะ โอเคฮะก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะรอบๆ bedrock แล้วก็ต่อไปแล้วก็ขุดลึกลงไปเลยฮะเอาประมาณสัก3บล็อกนะฮะ1 2 3โอเคลงไปอีกบล็อกหนึ่ง โอเคฮะก็ลึกประมาณนี้ฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ขุดไอ้พวกนี้ให้หมดเลยฮะ ตรงด้านล่าง โอเคฮะพอเราขุดเสร็จเราก็จะได้หน้าตามันมาประมาณนี้ใช่ไหมฮะก็เป็นช่องสี่เหลี่ยมประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออุดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะโอเคฮะก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมฮะรูประมาณนี้แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเช็คกันฮะว่า ดอกทานตะวันของเรานะฮะมันหันหน้าไปทางไหน โอเคก็หันหน้าไปทางนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราก็จะทำทางลงตรงนี้แล้วกันฮะ โอ้โห เฮ้ยมันยังจะมาตีผมอีกเหรอเนี่ย โอเคฮะก็จะประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะวาง bedrock ฮะเอ้ยไม่ใช่ bed <laughs> ต่อไปเราก็จะวาง obsidian ฮะเป็นขนาด 5x5 มันจะสุดประมาณตรงนี้พอดี โอเคฮะประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ ใช้หัว Wither นะฮะกับ soul sand ฮะ ในการสร้าง Wither ขึ้นมา โอเคฮะ วางประมาณนี้มาเลย โอเคแล้วก็ ไปฮะ ก็สังเกตดูนะหูเสียงดังมากก็สังเกตดูนะฮะว่าหัว Wither นะฮะมันก็จะอยู่ใน bedrock พอดีฮะซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ก็ โอเคฮะแล้วเราก็ใช้ดาบนะฮะตีมันเลย <laughs> อุ้ย หูทำไมผมขุดแบบ <laughs> ปกติมันไม่น่าจะอะไรขนาดนี้นะ อุ้ยไปอยู่ใกล้ไม่ได้เลยฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเรารอมันตายดีกว่าเราอย่าไปใกล้มันเลย <laughs> ไม่มีอะไรละเดี๋ยวขอแคปทำปกคลิปหน่อยได้ไหม โอเคฮะฟันยาวเลยฟันยาวโอเคนี่ตีได้ละตีได้ละ โอเค <laughs> รอ Nether Star อย่างเดียวฮะท่านผู้ชมตอนนี้ นี่ได้ Nether Star มาแล้ว ตอนนี้เราสามารถทำ full beacon ได้แล้วฮะท่านผู้ชม โอเคปะกลับบ้านฮะกลับบ้านกลับบ้าน เอ้ยผมไปโผล่หมู่บ้านเป็นสีแน่เลยนี่ไง โอเคฮะก็ full beacon full beacon นี่ฮะท่านผู้ชมได้มาละ โอเคแล้วก็ต่อไปแล้วก็ใช้ block of iron ฮะ เอามาเผื่อๆฮะเผื่อไม่พอโอเคฮะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นฟาร์มนะที่ผมเตรียมสร้างไว้ฮะก็ผมเองก็ขุดไปก่อนหน้านี้ก็ประมาณนี้แล้วนะฮะซึ่งตรงนี้มันเป็นเหมืองฮะก็คิดว่าน่าจะขุด สบายหน่อยนะเพราะว่าข้างล่างเป็นเหมืองเราไม่ต้องไปไม่น่าจะได้ขุดเยอะอะไรกว่านี้ฮะก็แต่ก็ยังเยอะอยู่ดีแหละ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราวาง full beacon กันสักประมาณตรงนี้แล้วกันฮะโอเคก็มันใช้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมลองวางมั่วๆดูแล้วกันฮะ มันไม่พอจริงดิ ไม่พอจริงเหรอ <laughs> เหมือน block of iron เราจะไม่พอฮะท่านผู้ชมต้องกลับไปเอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ย มาไงเนี่ย โอ้ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยว <laughs> creeper มาไง ข้างในไม่ได้อยู่ดี เฮ้ยแล้วเดี๋ยว block of diamond เฮ้ย diamond เราหายไปเป็นก้อนอ่ะเดี๋ยวก่อน9ก้อน creeper โอเคฮะตอนนี้ก็น่าจะเปิดใช้งาน full beacon ได้แล้วนะฮะตอนนี้โอเคฮะเอาขุดเร็วมาฮะ2ฮะไป โอเคฮะสถานะขึ้นฮะตอนนี้เราสามารถใช้งาน full beacon ของเราได้แล้ว โอเคทีนี้ก็จริงๆน่าจะขยับมาใกล้ๆหน่อยนะเนี่ย ก็เหมือนจะใช้งานได้อยู่ฮะท่านผู้ชมนี่ฮะเราก็ขุดหินกันเพลินเลยนะทีนี้ นี่ฮะ ขุดรั้วแบบเหมือนดินอะ เหมือน Efficiency 5 ไปขุดดินนะฮะ โอ้โหทีนี้ท่านผู้ชมผมขุดเพลินแล้วนะฮะตอนนี้โอเคฮะก็ประมาณนี้ละกันฮะสามารถเปิดใช้งาน full beacon ของเรากันได้ฮะโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันฮะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยฮะก็ขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย